สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใบสังชวนยิ้มครับผมก็ วันนี้ก็มานั่งพูดคุยกันนะครับ ก็เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอยก เรื่องราวของความบันเทิง เกี่ยวกับวงการลูกทุ่งเนาะมาคุยเรื่อง ของ นักร้องลูกทุ่งนะครับนักร้องเด็กอีกหนึ่งคนเนาะที่ผมดูแล้ว ผมคิดว่าน้องเขา มีความสามารถนะครับนั่นก็คือน้องธีเนาะธีร์ไมค์ทองคำนะครับ ผม เป็นเขาเรียกอะไรติดตามหรือว่า แฟนเพจนะครับของน้อง ผมซึ่งผมเพิ่งจะรู้จักหรือไม่ใช่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะหมายความว่ารู้จักหรือว่าเห็นนะครับน้องธีนะครับอยู่ ในช่องแฟนเพจหรือเฟซบุ๊กเนาะ ที่น้องไปร้องเพลงกับน้องต้นข้าวนั่นแหละนะครับ พอดีผมก็เลยเข้าไป กด ติดตามแล้วก็เข้าไปค้นหานะครับหลายๆคลิปที่ น้องธีได้ ร้องเพลงนะครับผมรู้สึกว่า คืออย่างที่ผมบอกนะไม่ใช่ว่านักร้องจะมีแค่น้องต้นข้าวอย่างเดียวเนาะ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะมีหลายคนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะขอพูดถึง น้องธีนะครับว่าน้องน่ารักนะครับเป็นเด็กที่น่ารักเนาะแล้วก็ ก็คือ น่าจะ แนวเดียว สไตล์เดียวกับ น้องต้นข้าวนั่นแหละเนาะแต่ก็เป็นการไปร้องเพลงนะครับเปิดมงเปิดหมวกอะไรด้วยนะครับแล้วก็เห็น คลิปเก่าๆของน้องธีนะครับที่ ไปประกวดร้องเพลงตามรายการต่างๆนะครับ แต่ที่โดดเด่นน่าจะเป็นเรื่องของ รายการไมค์ทองคำเนาะนะไมค์ทองคำเด็กนะครับ ก็คือ ทุกคนเนาะสำหรับเด็กน้องๆหนูๆนะครับที่ อยากเปิดโอกาส ให้ตัวเองนะครับได้เป็นนักร้องนะครับตามความฝันนะครับของตัวน้องเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC นั่นแหละที่ให้การสนับสนุนน้องนะครับ ผมได้ฟังเพลงนะครับหลากหลายนะครับของน้องธีเองเนาะ วิธีการร้องน้องก็ถือว่าเป็นเด็กที่ ก็เก่งเกินวัยนะทุกคน ก็มีความรู้สึกว่าน้องร้องเพลงได้แบบ ถูกวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียง นะครับใช้มีการลูกเล่นนะครับ ลูกคอหรือ การหลบเสียงต่างๆนานาเนาะ วิธีการร้องอย่างที่น้องก็คงฝึกมาอย่างดีที่สุดนะครับ ก็ เชื่อว่า อนาคตนะครับก็น่าจะเป็นเด็กอีกคนนึงเนาะที่ น่าจะประสบความสำเร็จ ในด้านการร้องเพลงนะครับ ซึ่งตัวผมเองไม่ได้ปิดกั้นเนาะทุกคน นะครับผมไม่ได้ปิดกั้นเกี่ยวกับการพูดคุยถึงนักร้องท่านใดท่านหนึ่งนะครับหรือว่านักร้องคนไหนคนหนึ่งนะครับที่ผม ได้มีโอกาสมานั่งพูดนั่งคุยนั่นหมายความว่าตัวผมเองได้ไปฟังได้เข้าไปฟังแล้วว่าใครร้องอะไรยังไงนะผมก็สนับสนุนนะครับทุกๆคนนั่นแหละนะผมไม่มีการปิดกั้นอยู่แล้วว่าจะต้อง สนับสนุน พูดคุยถึงเรื่องน้องต้นข้าวอย่างเดียวเนาะไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางสื่อโซเชียลนะครับในช่องทางของผมนะครับบอยซังชวนยิ้มนะ ก็เป็นการพูดคุยการสนับสนุนนะครับ ในทางเชิงบวกนะครับ กับน้องๆทุกคนนะครับ ผมประเด็นจะไม่มีการแบบว่า อย่าง จะมาเชียร์คนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง อย่างที่ผ่านมาเนาะอย่างผมคุยถึงเรื่องน้องต้นข้าวค่อนข้างเยอะ ก็คือเราก็จับประเด็นมาพูดมาคุยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมขอคุยถึงเรื่องน้องธีนะครับน้องธีไมค์ทองคำนะครับน้องก็เพียงเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความสามารถ ในการร้องเพลงเหมือนกันนะครับแต่ว่า ช่องทางของน้องธีก็ยังไม่ได้ถึงประสบความสำเร็จขนาดที่ เท่าน้องต้นข้าวเนาะอันนี้เราก็พูดกันตรงๆเนาะแต่ถือว่าความสามารถของน้องเองนะครับ ก็มีอีกหลายคนนะแต่ ผมก็พยายามจะเดี๋ยวค้นหามาพูดมาคุยดีกว่านะว่าเราสนับสนุนวงการลูกทุ่งนะ สนับสนุน เกี่ยวกับ การแสดงออกของน้องๆของเด็กๆนะครับหลายๆคนนะครับจริงๆอ่ะทุกคน ไม่มีใครรู้เนาะบางคนคิดว่าโอ้ยบอยซัง มานั่งมาพูดมาคุยนี่รู้จริงไหมอะไรเงี้ยจริงๆบางคนไม่ทราบนะครับว่า ผมอะความจริงอะผมก็ ก็ดูนะครับ คือ ก่อนหน้านู้นนะเมื่อก่อนพวกที่พวกใครอะนะครับพวก ไมค์ทองคำพวกอนงอนันต์พวกอะไรเงี้ยผมฟังมาก่อนทั้งนมนานแล้วนะครับตั้งแต่ คือจริงๆอะผมชอบเด็กเด็กมีความสามารถที่ แสดงออก เมื่อก่อนนะมันจะมีรายการหนึ่ง ทางช่อง Workpoint นี้จะเยอะมากนะครับซึ่งเป็นช่องที่สนับสนุนน้องๆนะสนับสนุนเด็กๆนะที่ซึ่งมีความสามารถนะครับมันมีรายการนะผมจำชื่อไม่ได้น้องเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยมาร้องเพลงเก่ายุค 90 เอาเพลงยุค 90 อะไรออกมาร้องแล้วก็มา ทำเป็นเขาเรียกว่าเอา มิวสิกประกอบเพลงนะครับมีการจัดฉากการแสดงของน้องๆแล้วก็ ของ คนโตที่เป็น นักแสดงประกอบแดนเซอร์อะไรเงี้ยนะผมชอบดูแบบนั้นนะทุกคนจริงๆผม บางท่านไม่ทราบนะผมก็ไม่เคยได้เล่าให้ใครฟังนะว่า ผมดูพวกนี้มาก่อนนะครับผม ถ้าเรื่อง ดารานักร้องเด็กๆนะผมก็คือผมติดตามหรือว่าผมเห็นมาตั้งแต่ ยุ้ยญาติเยอะนะครับ นะครับยุ้ยญาติเยอะนี่ก็อายุ ไล่ๆกันนะเป็นน้องอยู่ปีสองปีประมาณนี้แหละนะผมก็เห็นมาตั้งแต่สมัยนะผมชอบแบบนี้นะผมชอบเด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถแม้กระทั่งวงนกแลอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นรุ่นๆกันถ้าอายุพอๆกับผมนี่แหละ นะครับ แล้วก็ มันมีหลายคนนะที่ผ่าน อย่างดาราก็ตูมตามดาราเด็กอะไรเงี้ยคือนั่นมันอันนี้ผมกำลังจะพูดถึงว่า <coughs> ผมอะ ชอบการแสดงของเด็กๆนะครับ ที่เขามีความสามารถหลากหลายอาชีพนะครับหลากหลายความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหนังภาพยนตร์ร้องเพลงนะครับสตริงลูกทุ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถึง ได้ติดตามที่ข่าวสารอะไรซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ได้มีโซเชียลผมก็ไม่ได้ทำช่อง YouTube อะไรเงี้ยนะครับ จนมาปัจจุบันเนี้ยผมก็มานะครับมาพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับนักร้องเด็กที่มีความสามารถอย่างน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ขออนุญาตแทรกในคลิปด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของน้องธีร์ไมค์ทองคำนะน้องธีซึ่งเป็นเด็กที่ ผมเห็นแล้วแบบ ความสามารถแบบเหลือล้นนะครับ ไม่ผิดหวังนะถ้าใครได้ไปดูคลิปต่างๆของน้องธีร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือว่า Facebook ต่างๆนะครับผมก็ลองไป เปิดใจนะครับลองเข้าไปชมน้องดูนะครับเพราะว่า ตอนแรกกับผมไม่ทันได้เห็น นะครับอย่างที่ผมบอกมาเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะว่าการดูนักร้องเด็กต่างๆเมื่ออดีตเมื่อก่อนนะซึ่งตัวน้องธีเองผมก็ระยะห่างการดูนักร้องเด็กก็ห่างมาเหมือนกันนะจนมาถึง วันหนึ่งของ กระแสของน้องต้นข้าวนั่นแหละนะครับทำให้ผม กลับมาดู นักร้องเด็กๆนะที่มีความสามารถนะจนมาถึงน้องธี ที่มีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีร่วมกับน้องต้นข้าวนะแล้วก็ ขึ้นไปร้องเพลงนะครับ ร่วมกับ ต้นข้าวสุปรียานะแล้วหลังจากนั้นผมก็เข้าไปดูคลิปส่วนตัวของน้องเองนะ ถึงน้องจะเป็นเด็กนะแต่ผมว่าเด็กพวกเนี้ยก็เด็กกลุ่มเนี้ยนะครับก็เป็นอนาคตนะของวงการเพลงลูกทุ่งนะซึ่งผมว่าเขามีความสามารถแล้วก็ มีความคิด มีคำพูดที่แบบความคิดสร้างสรรค์นะครับ มีความคิดเหมือนคนโตอะไรอารมณ์เนี่ยนะผมดูจากวิธีการพูดคุยนะครับแล้วก็ ผมเคยเข้าไปคอมเมนต์นะครับ ในเพจในแฟนเพจหรือใน Facebook ของ น้องธีนั่นแหละนะครับ ซึ่งน้องธีน่าจะเป็นรุ่น <laughs> ลูกนั่นแหละเนาะ ก็คือน้องเขาไปอะไรนะไปเพชรบูรณ์อะไรสักอย่างนะไปบ้าน แต่ผมไม่ได้ทราบข้อมูลที่แท้จริงนะผมก็เลยว่าจริงๆผมก็เป็นคนเกิดเพชรบูรณ์อะไรเงี้ยนะครับ ตัวน้องเองก็ ไปอำเภออะไรนะจำไม่ได้แล้ว <coughs> นั่นแหละทุกคนก็ ฝาก FC บอยซังนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะก็เป็นกำลังใจนะครับให้นักร้องนะครับเป็นอนาคตของวงการเพลงลูกทุ่งเนาะ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับเก่าไปใหม่มานะครับเป็นธรรมดาเนาะวงจรชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการอะไรก็แล้วแต่นะวงการตลกก็เหมือนกันนะมันก็มีเก่าเก่าไปใหม่มายังไม่ถึงก็มีนะครับหรืออาจจะไม่มาก็มีเป็นไปได้นะวงการตลกนะแต่วงการลูกทุ่งเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ มันยังสืบต่อเนื่องมานะครับไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะครับ60 ปี70 ปีอะไรก็แล้วแต่80 ปีอะไรเงี้ยเนาะนะครับตั้งแต่ยุคเมื่ออดีตเนาะที่เขาสร้างไว้นะกับวงการเพลงลูกทุ่งจนมาถึงปัจจุบันเนาะเพราะว่า เป็นการสืบสานวงการเพลงลูกทุ่งนะครับที่ ขับกล่อมแฟนเพลงนะครับ คนเรามันก็ต้องมีดนตรีอยู่ในหัวใจนะครับ เราเรียกว่า ใครไม่มีดนตรี การในสันดานเป็นคนชอบกลนักอะไรเงี้ยนะ ผมว่าจำไม่ได้หรอกมันเป็นคำพูดที่ ตลกเคยเอาไปเล่นบนเวทีนะครับ ประมาณนั้นแหละเกี่ยวกับ การฟังเพลงเนาะ ทุกคนต้องมีเพลงอยู่ในหัวใจไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนก็แล้วแต่ครับก็ มันคนเรามันเลือกฟังเพลงไม่เหมือนกันนะครับชอบไม่เหมือนแม้กระทั่งลูกทุ่งนะครับ ก็จริงๆลูกทุ่งเหมือนกันแต่อาจจะชอบไม่เหมือนกันอาจจะไม่ได้ชอบทุกๆคนนะครับก็เป็นไปได้นะแล้วแต่ จะ มีแนวทางของใครของมันนะ แต่ในส่วนตัวของผมนะ ผมก็ชอบเกือบทุกคนนะเพราะว่า ผมเป็นคนในวงการด้วยไงคนในวงการบันเทิง เกี่ยวกับวงการตลกเกี่ยวกับวงการเพลงลูกทุ่งอะไรพวกเนี้ยผมก็เพราะฉะนั้นผมก็ต้องชอบฟังเพลงแล้วผมก็ เข้าใจบริบทของ หลายๆท่านนะว่าบางคนอาจจะชอบเพลงประมาณนี้ประมาณนี้คนนี้คนนี้ชอบไม่เหมือนกันนะแต่ส่วนตัวผมก็ชอบหมดแหละนะครับอย่างที่ผมมานั่งคุยคลิปเนี่ยเนาะเกี่ยวกับน้องทีเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เด็กคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดานะครับ ผมสนับสนุนหมดอะเด็กคนไหนที่มีความสามารถเอาเหอะนะครับ ช่วยกันชมช่วยกันเชียร์นะครับ น้องธีร์ไมค์ทองคำนะครับมีอีกหลายๆคนนะครับที่ผมพยายามนึกแล้วผมพยายามดูนะครับแม้กระทั่งเปิดหมวกนะครับ หาทุนการศึกษานะหลายๆคนนะครับมันมีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่องดำอ่ะตอนะ ที่ ร้องเพลงแนวแรปผมชอบนะเดี๋ยวผมจะเก็บมาพูดมาคุยนะครับว่า วิธีการนะครับ <coughs> นั่นแหละนะครับไปหาค้นหาดูได้นะผมว่าเก่งนะครับแล้วก็ผมก็ มันความรู้สึกมันย้อนไปเหมือนตัวผมเองสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะครับ ตอนผมเป็นเด็กๆนะผมก็ชอบแสดงออกชอบเป็นคนชอบแสดงนะครับชอบอยู่เวทีชอบตีกลอง ร้องเพลงอะไรเงี้ยนะครับผมชอบสิ่งต่างๆแบบนี้นะครับอยู่โรงเรียนผมก็เป็นมือกลอง นะกลองพาเลทกลองแตรกหรือนะครับตีกลองทอมอะไรเงี้ยผม ก็ผ่านตรงนี้มาเนาะเพราะฉะนั้น พอโตมาเงี้ยมันก็ซึมซับมาเรื่อยๆนะครับก็เหมือนเด็กๆหลายๆคนที่ท่านได้เห็น นะครับ บทสรุปวันนี้ก็คือนะครับน้องธีร์ไมค์ทองคำเนาะเป็นนักร้องเด็กอีกหนึ่งคนเนาะที่ ผมก็อยากสนับสนุนแล้วก็อยากเห็นน้องเขา มีผลงานนะครับตอนนี้น้องยังเด็กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานะครับสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับจน หลายๆคนเนาะที่เคยเป็นนักร้องเด็กแล้วก็พอโตมาแล้วก็เริ่มหายก็มีหลายท่านหลายคนเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ มันก็เป็นธรรมดานะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ความแน่นอนไม่มีนะครับจะบอกให้นะครับบางทีอาจจะ อาจจะมีแบบโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับชื่อเสียงเงินทองอะไรอยู่ๆมีก็เป็นไปได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็สบายๆนะขออนุญาตใส่เสื้อกล้ามเนาะแต่งตัวสบายๆนะทุกคน โอเคโชคดีมีเงินใช้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์นะคอมเมนต์พูดคุยนะครับเหมือนเก่าเช่นเคยนะครับบอยซังชวนยิ้มนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม